กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลปี 2566 เพื่อสมทบทุนในการเตรียมการจัดงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถทอดถวายณวัดกระทุ่มทอง ตำบลซับสมบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดการทอดถวายผ้ากฐินในวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ตรงกับแรม 13 ค่ำเดือน 11 ประกอบพิธีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคี เวลา 10:30 น.เจ้าภาพกฐินสามัคคีนำโดยคุณเควินตันและครอบครัวพร้อมด้วยกลุ่มสมาคมและผองเพื่อนชาวมาเลเซียพร้อมด้วยกรรมการสาธุชนทั่วไปติดต่อร่วมทำบุญและเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่พระครูวินัยทรนิยมอภิปุญโญเจ้าอาวาสโทร 0878303934 อานิสงส์ในการทำบุญทอดกฐิน 1. ทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมากและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย 2. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ 3. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมะได้โดยง่าย 4. ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ 5. ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไป และ 6. ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถืออย่าลืมร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลปี 2566 ทอดณวัดกระทุ่มทอง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ